วันนี้เอิญจะพาทุกคนมาเที่ยวเกาะช้าง
ทุกคนค่ะทริปนี้เอิญจองที่พักเกาะช้าง feel บาหลี สาม วัน สอง คืน จ่ายครั้งเดียวจบ มีทั้งดำน้ำที่หมู่เกาะรัง จุดดำน้ำที่สวยที่สุดในทะเลตราด กิจกรรมพายเรือคายักลุยคลองข้ามทะเล พร้อมทั้งดินเนอร์เซตสุดหรูบนเรือโบราณ จบด้วยการดูหิ่งห้อยแบบ private สุดๆ รวมอาหาร สาม มื้อทั้งหมดนี้เพียงแค่คนละ สองพันเก้าร้อย บาท
ตอนนี้เราก็กำลังนั่งรถไปที่ห้องพักกันแล้วนะคะ ทุกคนคะตอนนี้เอิญก็มาอยู่ที่ห้องพักกันแล้วนะคะ ที่ AANA Resort and Spa เกาะช้างจะบอกว่าที่พักสวยมากมาดูเลยค่ะ เปิดมาปุ๊บเราจะเจอเตียงที่เป็นมุ้งเจ้าหญิงอีกแล้ว คือถ้ามาทะเลนะ แนวนี้คือแบบจะสวยมาก แล้วเดี๋ยวพอตอนนอนเราก็กางมุ้งแบบสวยๆ พอตื่นมานะเราก็จะรู้สึกว่าเหมือนแบบอยู่บนเตียงเจ้าหญิงเลย ขวามือของเตียงนะคะ จะเป็นจอทีวี แล้วก็ตู้เย็นจะอยู่ด้านล่างทีวีเลยนะคะ ภายในห้องเนี่ยก็จะมีโต๊ะเครื่องแป้งตรงนี้หรือจะเป็นโต๊ะทำงานก็ได้กว้างขวางเลยดีเลย คือโดยรวมห้องเนี่ยจะเป็นห้องกลมๆนะทุกคนเหมือนสไตล์ชาวเกาะแบบบาหลีเลยอะแล้วเดี๋ยวไปดูห้องน้ำมาในส่วนของห้องน้ำนะคะ ขวามือของเราเลยจะเป็นตู้เสื้อผ้า เปิดออกมาก็จะไม่ได้มีชุดคลุมอาบน้ำอะไร แต่ว่าก็มีตู้เซฟผ้าขนหนูอะไรอย่างงี้ให้เราเนาะ ที่นี่ห้องน้ำจะ plain ๆเลยทุกคนสไตล์แบบชาวเกาะน่ารักน่ารักเห็นไหมคะอ่างนงอาบน้ำแต่ไฮไลท์ของห้องน้ำก็คือ เห็นบันไดไหมคะทุกคน คืออะไรยังไงงง เพราะว่าข้างนอกห้องเราเป็นอ่างจากุซี่ค่ะ เดี๋ยวไปดูแล้วจะไม่งงว่าบันไดนี้มันเป็นยังไง และอย่างนึงคือห้องน้ำของเราเป็นแบบ shower นะทุกคน คือที่เนี่ยฉลาดมาก ไม่ต้องทำอ่างจากุซี่สองอ่าง ก็คือเป็น shower อยู่ด้านใน แล้วถ้าจะอาบแบบอ่างจากุซี่ ก็เดินขึ้นบันไดลงไปด้านนอก เดี๋ยวไปดูไฮไลท์เด็ดของห้องนี้กันค่ะ และไฮไลท์เด็ดสุดปังของห้องนี้คือวิวนี้ค่ะ นี่ เราจะมีอ่างจากุซี่แบบนี้ ดู แล้วหน้าต่างตรงนี้ของเราก็คือเปิดออกมาจากบันไดตรงนั้นแล้วก็โดดลงน้ำได้เลยทุกคน ระเบียงของเรานะคะ มองไปเราจะเห็นวิวทั่วอาณารีสอร์ทเลยทุกคน และตรงนี้ที่เราสามารถพายเรือคายักออกไปที่ปากอ่าวไปถึงทะเลได้เลย จะบอกว่าที่นี่คือตกแต่งสวยและน่ารักมากเหมือนบาหลี และห้องที่เรามาพักห้องนี้นะคะ คือห้อง Top View Villa with Plunge Pool ตรงนี้นั่นเอง เดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวเอิญจะพาทุกคนไปดูวิว หรือบรรยากาศรอบๆโรงแรมน่ารักน่ารักแห่งนี้กันเลย ทุกคนคือตอนนี้เรากำลังเดินไปกินข้าวเย็นกันแล้วนะคะ คือวันนี้อากาศร้อนมากเนี่ยไปเดินเล่นมาทั่วโรงแรมนะแบบเหงื่อแตกคือพร้อมโดดลงน้ำมาก แต่ด้วยความที่เราต้องไปดินเนอร์มื้อเย็นมันจะไม่ทันก็เลยโดดเล่นน้ำไม่ได้ในวันนี้ แต่ว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยเรามีทริปไปดำน้ำหมู่เกาะที่สวยที่สุดในทะเลตราด เป็นอันดามันแห่งทะเลตราดเลย ดินเนอร์ของเราในมื้อนี้นะคะ จะบอกว่าไม่ธรรมดาเลย เราจะนั่งเรือ แล้วมีคนพายเรือให้เราระหว่างเราดินเนอร์บนเรือ งงไหมถ้างงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไง ทุกคนค่ะมาถึงแล้วนี่คือที่ดินเนอร์ของเราเราจะดินเนอร์ที่เรือแห่งนี้แล้วก็ดูพระอาทิตย์ตกไปด้วยอ่ะลงเลย สวยมาก ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเอิญกำลังรออาหารขึ้นมาบนเรือแล้วเดี๋ยวเราก็จะออกไปที่ปากอ่าวกันเลย เย้ น่ากินมาก ทุกคนจะบอกว่ามื้อนี้คือเป็นมื้อที่แบบตื่นตาตื่นใจมาก ไม่เคยมีบรรยากาศนี้มาก่อน ไม่เคยแบบเจอกับ moment อะไรแบบนี้ โรแมนติกมากค่ะ คือเรืออันเนี้ยมันเป็นเรือเหมือนเป็นเรือโบราณและหายากมากๆในประเทศไทยนะ ถ้าใครอยากจะมานั่งก็มานั่งที่เกาะช้างนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูว่านั่งเรือกอนโดล่าที่สลักคอกเป็นไงคือสวยมากจริงๆเหมือนอิตาลีเลยไปดูคลิปเกาะช้าง คือเอิญเคยทำคลิปเกาะช้างเมื่อหนึ่งปีที่แล้วก็ย้อนไปดูนะคะ ข้าวของเรานะทุกคนเขาจะห่อใบตองมาแบบนี้ เห็นไหม เพื่อที่ว่าเราอยู่บนเรือแล้วลมมันพัดอะไรอย่างเงี้ยข้าวเราก็จะร้อนอยู่เปิดหมวกเลยค่ะ ถ้าจะกินชึบน่ารักมาก ตรงหน้าเอิญตรงนี้นะคะ คือหมูสับปลาเค็มตราด บีบมะนาวนิดนึงเพื่ออรรถรส อืม อร่อยนี่คือใบโกงกางไหนมาชิมเซโอ้มีอะไรอยู่ข้างในด้วย น่าจะเป็นหมูหมูสับหมูสับ อือหือจุยซี่มาก ชิมหล่นปูนะคะ ของโปรดเลยค่ะหล่นเนี่ย ทำไมอร่อยทุกอย่างอย่างเงี้ยแล้วที่เด็ดทีเลิศเลยงงมากเมนูนี้ มัสมั่นไก่ทุเรียนนี่ค่ะ ไก่เรากินอยู่แล้วขอกินทุเรียนมัสมั่นหน่อยเถอะว่ามันเข้ากันยังไงชิมกันนะ อืมหวานมันอร่อยมาก จะบอกว่าอาหารที่นี่คือเขาจะใช้วัตถุดิบท้องถิ่นทั้งหมดเลยนะคะ พืชผักพวกนี้จะอยู่ในเกาะช้างทั้งหมดเลย ก็อร่อยมากๆ แล้วเดี๋ยวเอิญกินอันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเอิญจะไปต่อด้วยของหวานกันนะคะ เขามีไวน์ให้เราด้วยนะเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมดมื้อนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ จะบอกว่าคุ้มมากๆกับวิวและบรรยากาศตอนนี้ที่พระอาทิตย์กำลังจะตกอยู่ตรงหน้าเอิญเนี่ยทุกคน เดี๋ยวเก็บบรรยากาศมาให้ดูกันนะคะ
อาหารอร่อยมากแล้วที่สำคัญก็คือให้เยอะจริงๆ คือเต็มอิ่มแล้วคุ้มมากๆ ตอนนี้ที่เห็นว่ามืดแล้วทำไมเรายังไม่ขึ้นบกสักที เพราะว่าทริปนี้นะคะ Dinner Boat ของเราพระอาทิตย์ตกเสร็จปุ๊บเราก็จะไปดูหิ่งห้อยต่อเลย แล้วเป็นดูหิ่งห้อยแบบ private อย่างเงี้ย เพราะปกติแล้วจริงๆแล้วที่อาน่าค่ะเขาจะมีบริการให้ดูหิ่งห้อยฟรีแบบไม่อั้นเลยหกโมงถึงสองทุ่มก็เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเจอหิ่งห้อยเยอะไหมนะ เริ่มมืดแล้วมองแทบไม่เห็นอะไรละทุกคนไปดูกันเลยไป ดูดิ
อุ้ยเห็นเห็นเห็นติดติด
อุ้ยเยอะอะบนยอดอะ
เห็นไหมครับทุกคนท่านผู้ชมเห็นไหม
อุ้ยเยอะมาก เยอะมากอะ
อันนี้คือท้องฟ้ายามกลางคืนนะครับอลังการงานสร้างมาก
เห็นเหรอ
เห็น
ไม่เคยแบบว่าได้รับบรรยากาศการชมหิ่งห้อยแบบเพลินขนาดนี้เลยอะปกติเรามีแต่แบบว่าไปด้วยเรือเครื่องยนต์อะแล้วก็แบบไปดับใกล้ๆ แต่ว่ามาที่เนี่ยที่อาน่าก็คือเป็นพายเรือแบบแล้วเราก็รู้สึกว่าเราดูดูหิ่งห้อยที่แบบมีสมาธิในการดูกับมันจริงๆ แล้วเรารู้สึกว่าได้อยู่กับธรรมชาติมากๆเลยอะพักผ่อนอย่างแท้จริง ชอบคืนนี้ พรุ่งนี้นะคะเราจะไปทริปหมู่เกาะลังไปดำน้ำกันเป็นหมู่เกาะสวยที่สุดในทะเลตราดเป็นอันดามันทะเลตราดแน่นอนว่าต้องปังมากๆ เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคนเช้าวันที่สองตอนนี้จะบอกว่าเราทานอาหารเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยความที่เรารีบมากเราก็เลยไม่ได้ถ่ายเลยว่าเราขึ้นรถมาถึงท่าเรือบางเบ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งวันนี้อย่างที่บอกวันนี้เราจะไปทัวร์ทริปเกาะลังหมู่เกาะที่สวยที่สุดแห่งทะเลตราดหรืออันดามันทะเลตราดนั่นเองนั่งเรือนานมากอยู่ก็เดี๋ยวเราไปหมู่เกาะลังกันเลยค่ะ ก็อยู่ที่เกาะช้างนะคะ เรากำลังมุ่งหน้าไปตรงนี้ ตรงนี้ คือหมู่เกาะรัง ทุกคนค่ะตอนนี้เราก็นั่งเรือกันมาเนี่ยใกล้จะถึงแล้วนะคะ โดยเวลาทั้งหมดที่เรานั่งมาเนี่ยเกือบหนึ่งชั่วโมงครึ่งด้วยกันเลย ก็นอนหลับสบายมาเลยเก็บเรี่ยวเก็บแรงมาเพื่อดำน้ำทั้งวันเลยนะวันนี้ทัวร์วันนี้ของเราจะไปสี่เกาะด้วยกันเกาะแรกคือเกาะยักษ์ใหญ่เกาะที่สองคือเกาะรังนะคะเกาะสามคือเกาะยักษ์เล็กและเกาะสุดท้ายคือเกาะหวายแน่นอนว่าหมู่เกาะรังเนี่ยเป็นจุดดำน้ำยอดฮิตของจังหวัดตราดสวยที่สุดของจังหวัดตราดแล้วเป็นอันดามันจังหวัดตราดนะคะเอิญมาถึงขนาดนี้แล้วก็จะพลาดไม่ได้ทุกคนแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าจะสวยจริงไหมนะคะ จบทริปหมู่เกาะรังเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนโอ้โหจะบอกว่าทริปเนี้ยตั้งแต่แปดโมงครึ่งยันห้าโมงเลยนะ คือเต็มอิ่มแบบคุ้มมากสี่เกาะสวยมากน้ำใสจริง เดี๋ยวตอนเย็นเราไปดินเนอร์ที่ห้องอาหารของทางอาน่ากันนะคะดินเนอร์อันนี้ก็จะรวมอยู่ในแพ็กเกจที่เราไม่ได้จ่ายเพิ่ม Dinner on boat นั้นจ่ายเพิ่มนะคะ อันนั้นเราไม่ได้รวมอยู่ในแพ็กเกจนะ ไปกินข้าวกันค่ะ อาหารที่นี่อร่อยมากไป ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องอาหารตาเกลือแล้วนะคะ เป็นห้องอาหารของทางอาน่ารีสอร์ททุกคน จะบอกว่าบรรยากาศตอนเย็นคือน่ารักมากๆ จริงๆมันเป็นที่เดียวกับตอนที่เรามากินอาหารเช้านะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เอิญจะมาถ่ายอาหารเช้าให้ดูเนาะ ตอนนี้พระอาทิตย์อะตกเกือบจะลับขอบฟ้าไปแล้ว แล้วก็บรรยากาศเขาตกแต่งไฟแบบน่ารักน่ารักแบบโบราณโบราณอะทุกคน สไตล์แบบ ancient ancient นิดนึงอะทุกคน น่ารักมากเลย ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังรออาหารกันอยู่นะคะ เป็น dinner set ที่เป็นอยู่ในเซตของเขาเลย เราไม่ได้ต้อง add เพิ่มไม่ต้องจ่ายเพิ่มอะไรแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูว่ามันจะมีอะไรบ้าง จานแรกจะเป็นใบโกงกางทอด เป็นเมนูเดียวกับเมื่อวานเลยทุกคน อันนี้อร่อยมาก อันนี้แบบจุยซี่มาก อื้อหือต้มยำกุ้งยอดมะพร้าวอ่อน เดี๋ยวเรามาชิมว่ารสจัดจ้านไหมเนาะ อืมใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้รสจัดเลยทุกคน จานนี้ที่เด็ดเลยทุกคน ซีฟู้ดค่ะ นี่ ปูกุ้งหมึก โอ้โห จิ้มไปนี่คือแบบหมึกไม่แห้งเลยนะ น้ำจิ้มซีฟู้ดไหนดูซิเด็ดไหม นี่ อื้อหือหมึกคือแบบสดมาก น้ำจิ้มคือแบบรสจัดมาก อร่อยมากค่ะ ดูปูดูปู อ้าว นึกว่ามันจะแบบมาเป็นตัวเนาะ
แกะให้แล้วไง
โอ้ยโอเคให้แล้ว ไข่เจียวกุ้งสับค่ะ ดูความแบบฟูของเขานะคะ โอ้
อืม the best อร่อยมาก signature เลย ทุกคนแล้วคืออาหารให้เยอะมาก อาหารคือจะแบบให้สี่อย่าง ยังไม่รวมขนมหวาน เต็มอิ่มมาก ขอเวลาไป enjoy ก่อนนะคะ อรุณสวัสดิ์นะคะ เช้าวันสุดท้ายแล้วเร็วมากเลยอ่ะ เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ ที่นี่เขาดังมากเรื่องขนมครกทุกคนที่เกาะช้างนะคะ ที่พักของเราเขาก็มีขนมครกให้เรากินด้วยคือแบบหอมมาก อันนี้ก็คือห้องอาหารในบรรยากาศตอนเช้านะคะ ตอนนี้ประมาณเจ็ดโมงเรามากินข้าวเช้าก็เช้ามาก อาหารอร่อยทุกคนอย่างที่บอกเลย เพราะว่าเมื่อวานเรามากินแล้วอร่อยทุกอย่างก็เดี๋ยววันนี้เราจะลองชิมขนมครกด้วย เดี๋ยวหลังจากที่เรากินข้าวเสร็จเดี๋ยวเราจะไปพายเรือคายักกัน นี่จากคลองตรงนี้ทะลุไปตรงนู้นก็จะเป็นชายหาดส่วนตัวของทางที่พักของเราที่เป็นพื้นที่ของเขาเลยนะคะ หาดก็คือสวยมากๆเดี๋ยวเราไปพายเรือแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นสวยๆกัน เดี๋ยวไปพายเรือคายักกันเลยค่ะทุกคน ไปจะพายคายักตรงนี้นะคะไปนู่น ไปเลย ไปแล้วนะ บรรยากาศคือแบบเห็นทั้งป่าโกงกาง เห็นทั้งภูเขาที่อยู่ตรงหน้าเรา ใครอยากได้บรรยากาศแบบนี้ก็คือมาที่เกาะช้างนะคะ น้ำใสๆ ท้องฟ้าสวยๆ วิวเป็นใจสุดๆ อากาศดีมากทุกคน นี่ก็คือเวลาแปดโมงเช้านะ และแล้วตอนนี้เราก็มาถึงชายหาดกันแล้วค่ะ โอ้ย ชายหาดสวยมาก โอ้ หาดทรายขาวมาก คือดีมากเลยอ่ะ หาดแบบส่วนตัวมากๆ แล้วน้ำช่วงเช้าอ่ะดี เป็นน้ำที่แบบว่ารสกำลังดีเลยนะคะ แล้วน้ำใสมาก นั่งเล่นเพลินๆได้เลย จะมีที่นั่งเล่นอย่างนี้ด้วยนะคะ โอ้ ว้าว โอ้ยอยากไปอยู่บนลังอ่ะ เย้ ตอนนี้เอิญก็ทำการเช็คเอาท์ออกมาจากที่พักกันแล้วนะคะ ก็เตรียมตัวรอขึ้นเรือขับรถกลับกรุงเทพกันแล้วโอ้โหคือทริปนี้เป็นทริปที่แบบมีความสุขมากๆอะทุกคน แล้วด้วยความที่แบบเรามาหน้าร้อนอย่างเงี้ย เราใช้อ่าง plunge pool ในห้องเราได้คุ้มมาก อุ้ยดีมากๆทุกคนโดยรวมทริปนี้คือดีมากเลยอาน่ารีสอร์ทนะคะ ที่เกาะช้างเนี่ยถือว่าตอบโจทย์เลยนะสำหรับใครที่อยากจะมาพักแบบชิลๆแถมมีแบบว่าทริปดำน้ำให้เราด้วยแล้วที่สำคัญคือหมู่เกาะรังสวยมาก สวยจริง ๆ น้ำใสสุดให้มาหมู่เกาะรังด้วยคุ้มค่าจริง ๆ ยังไงทริปนี้เอิญก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมติดตามกดเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งกิ๊งๆๆให้เอิญด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้ารับรองว่าสนุกมากเหมือนเดิมแน่นอน บาย บาย